Bà phần cứ nữa bị sẹt tan. Và tại trong là thế. Phải hơi quá cái nóแต่ว่า
จุงกะแซมไซจุงกะแซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้จะพาทุกท่านมา เยี่ยมชมห้วยเช่นเคยครับ กับการสูบน้ำออกจากห้วยแล้วก็จับปลาของชาวบ้านนี่แหละครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกที่อีกแห่งหนึ่งแหล่งหนึ่งครับ กับการหาปลาของชาวบ้านนี่แหละครับผม จะเป็นเช่นไรเราไปดูกันเลยครับ เท่าที่เห็นคือชาวบ้านจะมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆครับ ต่างคนได้ปลาเล็กปลาน้อยกันไปเรื่อยๆ หากันตามพวก ใบบัวนี่แหละฮะ อยู่ใต้ตามบัวแดงบัวอะไรนี่แหละครับ
ไหนปลาก
ตอนนี้รถคันนี้ทำการ ขุด ทางระบายน้ำให้มันลึกขึ้นกว่าเดิมครับผมหลังจากที่ตื้นๆมาเนี่ย เพื่อให้น้ำมันแห้งกว่าเดิมครับ เพราะว่าจะมีเครื่องสูบอยู่ฝั่งหนึ่งครับผม เอาฮะเจอปลาแล้ว วิ่งละ <laughs> มีเด็กน้อยนั่งอยู่ด้านนู้นคนหนึ่ง นี่
รอบนี้ที่จับปลารอบนี้นี่ก็ มีชาวบ้านมายืนรอมาดูผลงานกันอยู่ครับว่าจะลงหรือไม่ลงดี นะครับเพราะรู้สึกว่ามันจะร่อยหรอกันเหลือเกินฮะ <laughs> ฝั่งนี้ครับ รอบนี้มีผู้ใหญ่บ้านมาด้วยนะครับ มาเยี่ยมชมผลงานของชาวบ้านนี่แหละฮะ ว่าจะได้ปลาเยอะปลาเล็กปลาน้อยกันหรือเปล่า มาให้กำลังใจเพราะว่าประกาศด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ชาวบ้าน ในหมู่บ้านนี้ออกมาหาจับปลากันเลยนะครับ ไม่มีการเหมาไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ จับได้เยอะได้น้อยก็แล้วแต่ชาวบ้านแล้วแต่เสียงของแต่ละคนเลย แต่เท่าที่ดูก็ ค่อนข้างจะร่อยหรอเหลือเกินครับผม เราว่าวันที่ ท่อสูบน้ำของเราครับนี่นะครับผม ระบายไปอีกที่หนึ่งของฟากหนึ่งของห้วยครับ เพื่อเอาน้ำนี้สูบไปยังหนองน้ำในหมู่บ้านนะฮะเป็นน้ำประปาต่อไปครับ ซึ่งทีมงานตรงนี้ก็จะมีทั้งสวิงมีทั้งตะกร้าทั้งอะไรตักอยู่ครับผมนี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น คนใหญ่คนโต ลูกเล็กเด็กแดงครับผมมาอยู่ตรงนี้ประจำกันเยอะมากครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม
ไปอีกฝั่งครับผม ฝั่ง รถแมคโครฝั่งนู้นครับ ไปดูผลงานกันครับผมว่าเป็นเช่นไรครับ วันนี้วันเสาร์ครับผมก็งี้แหละเยอะ พี่คนนี้ได้เยอะครับ เต็มเลยดู มาตรฐานมากดูฮะ ได้เยอะจริงได้เยอะจริง เอาดูฝั่งปากท่อกันเขาของเราบ้างครับเป็นยังไงอู้ดูจับอีกแล้วเอ้า <laughs> นี่ดูดิเนี่ย เอาเลยครับเทแล้วครับ
นี่แหละครับผม ที่อยู่ข้างหน้าปากท่อนี้ก็จะมีการใช้ตะกร้านี่แหละครับหรือว่าสวิงตักเอาแล้วก็ ยื่นให้คุณตาที่อยู่ข้างบนนี่แหละครับ ช้อนก็มาได้เรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาซิวปลากด ปลาหลดอะไรพวกนี้ฮะมีเยอะมาก นี่ครับทีมงานมีผู้ช่วยนั่งรอ ดูผลงานอยู่ด้านบนกันด้วย <laughs> เพราะว่าปลาเริ่มไหลมาปลาเล็กๆก็อยู่หน้าปากท่อนี่นะฮะทำให้ตักง่ายแล้วก็ มีการยื่นขึ้นมาข้างบนให้คุณตาคุณลุงกันด้วย
เอา เป็นอีกแล้ว อ๋อ มา8 โมง ครับ โอ้หลายอยู่ด้วยนี่ หลายคนอ๋อ เอาบอก <laughs> วันเสาร์อย่างนี้แหละ <laughs> เออหลายอยู่หลายอยู่ไปอยู่ ไหนพี่ยกลงหน่อยมากลางกลางหน่อยกลางหน่อย นี่ครับผม เออ ดูกันทำ
และนี่ก็คือคลิปของเราในวันนี้ครับ กับการสูบน้ำออกจากห้วยนี่แหละครับ เพื่อจับปลา
เยอะจริงวะ
ซึ่งก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า จุงกะแซมไซสวัสดีครับ